สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับนุร้อยเอ็ดนะครับผมเจอกันเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับขอหวยขอตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับแล้วก็ธูปเสี่ยงดวงด้วยนะครับผมมากราบไหว้นะครับขอพรนะครับกับปู่ฤาษีพรหมเมฆนะครับแล้วก็น้องกุมารทองเจ้าสัวเฮงรับทรัพย์นะครับผมเป็นไงครับงวดที่แล้วเลขในอ่างน้ำมนต์ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับมีเพื่อนๆคนไหนโชคดีบ้างครับผมกับตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ครับเข้าเต็มๆนะครับเดี๋ยวงวดนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับขึ้นไปส่องตัวเลขในอ่างน้ำมนต์เช่นเคยเช่นเดิมนะครับผมไปกราบไหว้ปู่ฤาษีพรหมเมฆนะครับถวายพานฟักทองนะครับผมกับปู่ฤาษีพรหมเมฆนะครับอยู่บนศาลาบุญช่วยนะครับผมและตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับผมก็ แดดร้อนนะครับแต่ตอนนี้ผม มายืนเปิดรายการที่เป็นสวนนะครับเป็นสวนนี่ มีละอองน้ำด้วยนะครับผม มีละอองน้ำโอเคนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะครับที่ศาลาบุญช่วยนะครับไปกราบไหว้นะครับขอพรขอโชคขอลาภนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเดินทางมานะครับอาศรมฤาษีก็จะอยู่ เส้นบางบัวทองบางปะอินนะครับอาศรมฤาษีนี่จะเป็นออยู่อาณาเขตติดต่อกันกับปทุมนะครับผมก็อยู่ติดถนนเลยนะครับถ้าเกิดมองมาจากถนนนะครับก็จะ เห็นองค์ท้าวเทพสุวรรณนะครับองค์ใหญ่แล้วก็ปู่ฤาษีกำลังสร้างอยู่นะครับผมก็ใครผ่านมาแถวนี้นะครับผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมากราบไหว้นะครับมาถ่ายรูปนะครับมาโชคขอลาภกันได้นะครับผมก็จะอยู่ติดกับใกล้ๆกับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับผมป่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปศาลาบุญช่วยเลยครับไปขอพรขอโชคขอลาภไปกันเลยครับ เดี๋ยวเขาขึ้นไป บูชาพานฟักทองนะครับผม กราบไหว้นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภนะครับผม กับ องค์ปู่ฤาษีนะครับ
มานี่ลูกเดี๋ยวหัวชนนะ ปังปังปังไปเลย
ไปไหน
กลับมาหาแม่
โอเคนะครับ เราก็ได้จุดธูปขอพรกราบไหว้แล้วนะครับผมกับปู่ฤาษีพรหมเมศนะครับ นี่ ก็บูชาผ่านฟักทองไปแล้วนะครับผม
ครับเราตั้งใจตั้งนะโมนะครับ ว่าคาถาที่ป้ายขาวนะครับ ทางคือด้านขวามือนะครับปากคล่องเราจะได้มีกินมีใช้ทำอะไรจะได้คล่องๆไม่ติดไม่ขัดนะครับ แล้วอธิษฐานแบมือขอที่ปู่ชี้นิ้วลงมานะครับ นะครับเพื่อขอโชคขอลาภขอพรปู่นะครับใกล้วันรวยนะครับ มาถึงที่แล้ว ตั้งใจอธิษฐานนะคุณจริงของเรานะครับ ขอพรปู่ให้ปู่รับรู้ว่าเรามาขออะไรก็อธิษฐานเอานะครับหน้าที่การงานการค้าให้กับตัวเรานะครับธูปเดี๋ยวเราไปปักด้านล่างเลยนะครับซ้ายมือนะครับกระถางธูปอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาถวาย
อืม
ที่ไม้เท้าของต้องง้อด้านซ้ายมือนะครับหรือที่ต้องง้อก็จะมีย่ามอยู่หนึ่งใบนะครับหรือเรามีบาทสองบาทหย่อนลงไปนะครับ
ผมก็ได้กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ปักยาวๆแล้วอธิษฐานแล้วห้อยไปที่ไม้เท้าของต้องง้อด้านซ้ายมือนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีธูป อีกหนึ่งอันนะครับผมนี่
มาถวายปักไปที่ต้นมะพร้าวได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะวันนี้เราก็จะจุดตรงนี้เลยนะครับผมนี่
ตามตัวเลขที่มันจับคู่กันนะครับสักสองมุมสามมุมแล้วลงไปที่ต้นมะพร้าวดูนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ มา ปักธูปนะครับผม
ได้ผ่านมาแล้วจุดธูปก่อนนะครับเรามานั่งตรงหน้าตั้งใจตั้งนะโมสามจบว่าคาถาที่ป้ายขาวนะครับ
เดี๋ยวเรามารอกันนะครับว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับผมกับธูปเสี่ยงดวงนะครับ
คาถาจะอ่านว่าลึลือลึลือมหามุนี อธิษฐานต่อไปที่ของปู่ที่หลังนะครับ ลึลือลึลือ มหามุนีเวลาอธิษฐานขอพรปู่นะครับให้ปู่รับรู้ว่าเรามาขออะไรกันบ้างก็อธิษฐานเอานะครับ หน้าที่การงานการค้าการขายโชคลาภ
มาเลย ให้แปดสองใบ ถ้ารถทุกงวดทุกงวดเจ็ดแปดสองมาให้
แล้วสัมภาษณ์ลอตเตอรี่อยู่เลย
ไป
ถ่ายเลย ไกลไหม ไกลไหม ไกลเลย ยังได้ครึ่งทางมาเลย
โอเคนะครับผมก็ได้จุดธูปเสี่ยงดวงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวเลขเสี่ยงดวงอ่าก็จะมีสองตัวนะครับปกติมันจะมีสามตัวด้วยกันนะครับผมแต่ปรากฏเพียงสองตัวเท่านั้นนะครับก็จะมีเลขอ่าตามที่ผมเห็นนะครับเลขเก้านะครับกับเลขสามนะครับผมอ่าตัวสุดท้ายมันมันเหมือนมันมันไม่ออกตัวเลขนะครับมันออกครึ่งหนึ่งครับสามกับแปดนะครับตัวเดียวกันนะครับเราไปดูลอตเตอรี่นะครับว่าจะมีเลข เก้า สามหรือสามเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูแผงลอตเตอรี่นะครับว่าเป็นตัวเลขนี้ไหมนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ครับผม
มีรางวัลที่หนึ่งไหมครับ
มีครับผมอยู่ในแผงนี้เลยครับแผงในอาศรมฤาษีเณรนี่นะครับ
อ๋อครับ
ไปสองร้อยนะครับ สามกันสามเก้าสามกับสามเก้าสาม ที่สามเก้าสามเนี่ย
อ๋อ
สามหกสี่ข้างหน้า
นี่นะครับ
หกเจ็ดแปดข้างหน้าเรียงเรียง
นี่นะตัวนี้นะครับ
อันนี้แปดแปดหกเจ็ดอันนั้นแปดหกเจ็ดแปด อ่า
นี่
ครับ
ได้แล้วนะครับดูหน้าตาผู้ขายด้วยนะครับ
ครับ
เลขดังเลขกบเลขผีเลขเขียด เยอะแยะมากมาย <laughs> อ่าเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะครับ สวยสวย มาแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ได้กราบไหว้ องค์ปู่ฤาษีขอพรขอโชคขอลาภนะครับ กับปู่ฤาษีพรหมเมฆแล้วก็น้องกุมารทองเจ้าสัวเฮงรับทรัพย์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้นะครับ ก็เป็นองค์ปู่ฤาษีองค์ใหญ่นะครับผม นี่กำลัง พ่นสีนะครับ กำลังทาสีอยู่นะครับ ก็ สีทองสง่างามมากนะครับผมกับปู่ฤาษีพรหมเมฆองค์ใหญ่นะครับผม องค์นี้นะครับถ้าเกิดเรา มองมาจาก ถนนเส้น บางบัวทองนะครับ บางปะอินนะครับผม มองมาจากทางถนนเราก็จะเห็นองค์ปู่นะครับกับท้าวเทพสุวรรณนะครับนี่ เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปนะครับว่า อาศรมฤาษีนี่ขึ้นจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับอาณาเขตติดต่อกันกับปทุมนะครับผม นี่ เพื่อ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สงสัยนะครับว่า อยู่อยุธยาอยุธยา แต่จริงๆแล้วนะครับเป็นอาณาเขตติดต่อกันกับปทุมนะครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับตัวเลขก็จับกลุ่มกันนะครับผมผมดูผ่านเฉพาะในกล้องนะครับผมยังไม่ดูให้ละเอียดนะครับว่าผมชอบตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะน่าจะทำคลิปนะครับว่าผมชอบตัวไหนนะครับแล้วก็ธูปเสี่ยงดวงนะครับตัวเลขผมได้เพียงแค่สองตัวเลขนะครับปกติธูปเสี่ยงดวงจะมีสามตัวนะครับแต่วันนี้เมื่อกี้นะครับผมจุดได้เก้า เก้านะครับชัดเจนนะครับส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับน่าจะเป็นแปดนะครับแต่ว่าเลขแปดนะครับเหมือนเหมือนมันไม่ออกนะครับผมมันไม่ออกเป็นตัวเลขแปดนะครับมันเหมือนเป็นเลขสามนะครับเลขแปดอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ออกครึ่งนึงนะครับผมก็ได้ตีเป็นสามนะครับผมก็เลยไปซื้อเสี่ยงดวงลอตเตอรี่นะครับเป็นเก้าสามนะครับผมซื้อเก้าสามนะครับสามเก้าสามนะครับได้ลอตเตอรี่มาหนึ่งใบนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผม ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะครับผมมีโชคมีลาภนะครับสมหวังทุกประการนะครับคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องขอฝากคลิปวิดีโอคลิปอื่นๆของผมด้วยนะครับในช่องนุร้อยเอ็ดนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาชมเข้ามากดดูมากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับเจอกันคลิปหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ